สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะ สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไป 2-3 วันนะครับพอดีช่วงนี้ก็ยุ่งๆนิดนึงนะครับแต่วันนี้เป็นโอกาสดีที่จะมีโอกาสได้มาเจอกันอีกกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่16เมษายน2566ในคลิปนี้เป็นคิวของคนที่เกิดราศีเมษนะครับหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่13เมษายนถึงวันที่13พฤษภาคมราศีเมษในงวดนี้จัดอยู่ในกลุ่มอันดับที่1เลยนะครับทั้งเรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ต้องบอกว่ามาเต็มแต่บางอย่างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ผมไปเน้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์การงานเองก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลใจนะครับสำหรับคนราศีเมษ ส่วนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดหนึ่งครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่6เมษายนไปสิ้นสุดที่16เมษายน2566นี้สำหรับท่านใดนะครับที่มีลัคนาสถิตที่ราศีเมษก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ก็ควรจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาเริ่มต้นกันกับเรื่องของการงานก่อนนะครับคนราศีเมษในช่วงปักนี้ดวงการงานหากเป็นลูกจ้างบริวารทำงานกินเงินเดือนตามบริษัทห้างร้านต่างๆเป็นช่วงเวลาที่การงานอาจจะดูอึมครึมดีเลนิดหน่อยเจ้าชะตาค่อนข้างใจร้อนวู่วามระมัดระวังเรื่องของคำพูดของตัวเองให้ดีบางครั้งมันจะกลายเป็นดาบสองคมมาเฉือนตัวเราเองนะครับชาวราศีเมษจะรู้สึกว่าปากไวพอสมควรทีเดียวในรอบปักนี้นึกอะไรคิดอะไรอยากพูดอยากด่าอะไรก็โพลงออกไปแบบไม่ทันได้คิดก็เลยจะส่งผลต่อคนรอบข้างบางครั้งเรื่องราวดีๆที่กำลังจะมีเข้ามาหาก็กลายเป็นว่ามันถอยห่างออกไปแต่ข้อดีของคนราศีเมษก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็โกรธชั่วคู่ชั่วยามแต่ก็ยังพร้อมที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อหนุนดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จอยู่เหมือนเดิมเพราะนั้นก็พึงต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์จิตใจนิดหนึ่งคนราศีเมษหากแม้นใครที่กำลังอยากจะทำหนังสือหรือทำเอกสารหรือว่าสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์สำเร็จแน่นอนแต่ว่าจะช้าค่อนข้างติดขัดโน่นนี่นั่นสารพัดยิ่งถ้าอยู่ในหน่วยงานของราชการแล้วกำลังจะมีการสอบแข่งขันหรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือทำเรื่องโยกย้ายต้องเรียนเลยนะครับว่าในช่วงปักนี้คนราศีเมษรอต่อไปก่อนนู่นเลยครับผมว่าหลังสงกรานต์ไปแล้วหรือบางทีอาจจะหลังสิ้นเดือนนี้ไปแล้วจึงจะประสบความสำเร็จแต่ถามว่าได้ย้ายไหมได้ย้ายแน่นอนครับเพียงแต่ว่าอาจจะติดขัดล่าช้าบ้างเท่านั้นเอง ก็เลยส่งผลทำให้คนราศีเมษเกิดอาการเครียดกังวลใจคิดมากวิตกในหลายๆอย่างบางคนอยู่ในอีกจังหวัดหนึ่งแล้วอยากย้ายกลับมากรุงเทพอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกกับภรรยา พอทำเรื่องแล้วดีเลล่าช้าก็ทำให้เจ้าชะตาเกิดความเครียดวิตกกังวลแต่คนราศีเมษอย่าได้วิตกอย่าได้กังวลใจเพราะเรื่องราวของคุณไม่ได้ถูกดองไปไหนยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับการพิจารณาเพียงแค่ว่ามันอาจจะช้าบ้างเท่านั้นเองนะครับในส่วนของอาชีพที่ต้องบอกว่าถูกโฉลกถ้าเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจเองคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกร้านอาหารโต้รุ่งต้องบอกว่าเด่นมากในช่วงนี้รวมถึงคนที่อยู่ในกลุ่มดารานักร้องนักแสดงนักเขียนต่างๆหรือคนที่ดีไซน์ออกแบบไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกไม่ว่าเป็นดีไซเนอร์ในเรื่องของบ้านในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งการออกแบบในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันอะไรก็ตามนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ถือว่าเด่นมากรวมถึงคนที่อยู่ในกลุ่มงานพวกร้านทองร้านเครื่องประดับหรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองหรือด้าน Import Export ต้องเรียนว่าในส่วนนี้ไปได้สวยครับไม่ได้มีปัญหาจะมีบ้างก็เกี่ยวกับคนที่ทำงานกินเงินเดือนหรือข้าราชการอาจจะรู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการงานที่มันดีเลล่าช้าเหมือนถูกดองไว้ประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่เมื่อผ่านช่วงวันที่ 18 เมษายนไปแล้วดวงคนราศีเมษก็จะค่อยๆกลับมาโดดเด่นแล้วดีขึ้นตามลำดับเรื่องราวของการงานผมเลยมองว่าเนี่ยคืออันดับที่1เพราะไม่มีอะไรต้องกังวลใจแค่คุณรักษาระดับ balance ของสติเรารวมถึงคำพูดให้มันอยู่ในร่องในรอยอยู่ในกรอบไม่ให้มัน ไปบางครั้งเราคิดอะไรไว้ก็ยังไม่ควรที่จะพูดเสียทั้งหมดอาจจะมีการอ้อมๆไปหน่อยก็จะดีพูดง่ายๆว่าระวังเรื่องของคำพูดเรื่องของความใจร้อนวู่วามมันจะส่งผลโดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นในเรื่องของการทำงานเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับอุปสรรคปัญหาอีกอย่างหนึ่งของคนราศีเมษในรอบบักนี้ก็คือ1ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายบางทีเราอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคภูมิแพ้หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือบางทีคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วพึงต้องระวังนะครับอย่าให้กระทบกระเทือนอะไรมากมายนักจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เรื่องราวของเลือดหรือว่าเรื่องราวของของเหลวในร่างกายคนราศีเมษเองในช่วงปักนี้ก็จะต้องหาหมอนิดนึงนะครับอันนี้เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งอุปสรรคอย่างที่สองก็คือคนราศีเมษในช่วงปักนี้ค่อนข้างที่จะคิดเยอะดูเหมือนนอนไม่ค่อยจะหลับบางครั้งบางทีหลับนอนก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกยิ่งถ้าใครที่มีบ้านอยู่ติดๆกับวัดหรือว่าอยู่ในที่ที่เรายังไม่เคยไปแล้วไปค้างอ้างแรมที่อื่นเหล่านี้จะปรากฏขึ้นเพราะนั้นคนราศีเมษเวลาไปที่ไหนค้างอ้างแรมอย่างที่ที่เราไม่คุ้นตาคุ้นเคยก็ควรที่จะมีการกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเขาสักหน่อยขอขมาลาโทษเขานิดหน่อยแล้วค่อยหลับนอนจะทำให้นอนหลับฝันดีนะครับเป็นแบบนี้เพราะความฝันของคนราศีเมษเนี่ยเป็นฝันที่มีโชคเวลาที่เราไปอยู่ในสถานที่มันเข็ดมันขวางจริงๆเนี่ยก็มีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้นมานะครับกลายเป็นอุปสรรคแต่ภายในอุปสรรคก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีๆปรากฏขึ้นเพราะนั้นเราอย่าลบหลู่ดูหมิ่นในสิ่งที่เรามองไม่เห็นในบางครั้งบางทีสวรรค์นรกเราไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่เพราะเราไม่เคยเห็นแต่เราก็ยังมีความเชื่ออยู่เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นอุปสรรคปัญหาของคนราศีเมษหากมองเรื่องราวของความรักถามว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไรไหมคนราศีเมษจะมีปัญหากับความรักก็คือความระแวงกันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เกิดการพูดการจาแบบพ่อแง่แม่งอนก็กลายเป็นเล็กๆเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตได้แต่ไม่มีดวงเลิกลาหย่าร้างเพียงแต่อาจจะแยกกันอยู่ขัดแย้งกันเละแยกกันนอน 2-3 วันเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันใหม่นะครับก็กลายเป็นอุปสรรคแบบเล็กๆน้อยๆประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับเมื่อคนราศีเมษเนี่ยมีเรื่องราวแบบนี้ปรากฏขึ้นทั้งเรื่องของการงานบางทีคิดมากติดขัดโน่นนี่นั่นหรือเรื่องของการงานก็ดีอยู่แล้วแต่อยากจะมีโชคมีลาภทางการเงินให้บริบูรณ์สมบูรณ์มากกว่าที่เป็นอยู่คนราศีเมษในรอบปักนี้ควรทำแบบไหนอย่างไรเพื่อให้ดวงชะตาของตัวเองโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์มากกว่าที่เป็นนะครับในช่วงสัปดาห์นี้คนราศีเมษแนะนำการทำบุญเสริมดวงด้วยการบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลทั่วๆไปเรามีปัจจัยมากน้อยทำตามกำลังศรัทธาได้เลยถวายปัจจัยบำรุงค่าไฟรวมถึงอุปกรณ์นำแสงสว่างต่างๆให้กับวัดวาอารามที่ขาดแคลนโดยเฉพาะวัดที่เป็นสายธรรมยุตหรือวัดที่เป็นวัดป่าฝ่ายอรัญญวสียิ่งจะส่งผลดลบันดาลเป็นมงคลกับคนที่เกิดราศีเมษมากยิ่งขึ้นเวลาเราเดินทางไปค้างอ้างแรมต่างจังหวัดแล้วมองเห็นวัดเก่าๆที่มีพระจำพรรษาอยู่น้อยหรือว่ามีพระที่ใส่ผ้าสีกลักเป็นพระฝ่ายธรรมยุตคนราศีเมษเข้าไปสอบถามสามารถร่วมบุญกุศลตรงนั้นได้เลยนะครับ และก็คนราศีเมษอีกอย่างหนึ่งในช่วงปักนี้ก็ขอให้ร่วมบุญบริจาคปัจจัยสร้างเสนาสนะสงฆ์ก็ได้หากเราไม่มีเวลาในการที่จะกลับมาสร้างพวกอุปกรณ์นำแสงสว่างหรือว่าไฟฟ้าต่างๆให้กับวัดวารามเราสามารถที่จะบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างเสนาสนะกับองค์พระสงฆ์ที่อยู่ตรงนั้นได้เลยในฝ่ายอรัญญวาสีนะครับและที่สำคัญที่สุดคนราศีเมษในช่วงปักนี้ควรจะหมั่นสวดมนต์สมาธิเจริญภาวนาเรื่อยไปทำทุกครั้งที่มีโอกาสแล้วก็ขอให้ทำด้วยความจริงใจทำด้วยความเลื่อมใสศรัทธาสิ่งเหล่านี้บุญเหล่านี้จะคอยเกื้อหนุนจุนเจือให้คนราศีเมษเนี่ยโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ทั้งการทำงานทั้งเรื่องของความรักทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของโชคลาภด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหากมีโอกาสแล้วก็ลองทำดูได้เลยนะครับสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนราศีเมษหลังจากที่ไปไหว้พระไปทำบุญหรือว่าไปเสริมบุญบารมีเสร็จเรียบร้อยอยากจะเข้ากราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวราศีเมษในรอบปักนี้มีดวงชะตาผูกพันอยู่กับทิศทั้งสองก็คือทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเพราะนั้นเวลาที่เราอยู่ในสองทิศเนี่ยก็สามารถแวะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำภาคเราประจำจังหวัดเราได้เลยนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในส่วนของภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ก็แนะนำตรงนี้ครับนมัสการกราบขอพรโชคลาภกับองค์พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกไม่ว่าจะเป็นที่วัดเขาสมโพธิลพบุรีหรือจะเป็นที่วัดผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้นะครับสักการะขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อโสธรอันนี้อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพเราหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรก็ได้หรือจะเป็นองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ที่นครปฐม กราบนมัสการองค์หลวงพ่อชินประธานบอลวัดถ้ำเสือที่กาญจนบุรีก็ได้เวลาไปนครปฐมเสร็จก็เลยไปนิดนึงนะครับแล้วจากนั้นก็แวะเข้าไปกราบสักการะสรีระสังขารขององค์หลวงพ่อชื่นปาสาธิโกที่อยู่ในวิหารจตุรมุขแปดเหลี่ยมบริเวณหน้าถ้ำเสือคนราศีเมษแวะเข้าไปกราบสักการะขอพรขอความเป็นสิริมงคลขอโชคขอลาภที่วัดถ้ำเสือกับสรีระสังขารของหลวงพ่อชื่นปาสาธิโกได้เลยนะครับเหล่านี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนราศีเมษควรหาโอกาสไปทำบุญหรือไปกราบสักการะบูชาสักครั้งหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เรื่องราวของโชคลาภสำเร็จบริบูรณ์ด้วยนะครับเมื่อเราไปทำบุญสุนทานเสร็จเสริมบุญเสริมบารมีเรียบร้อยคราวนี้ก็มาดูกันว่าแล้วเรื่องราวการเงินคนราศีเมษเป็นอย่างไรนะครับโชคลาภเป็นแบบไหนเลขนำโชคเป็นอย่างไรนะครับเรื่องราวการเงินคนราศีเมษในช่วงปักนี้ต้องบอกว่าหลังจากวันที่8ที่9ไปเอาง่ายๆว่าหลังจากวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ไปแล้วดวงการเงินคนราศีเมษจะเริ่มโดดเด่นขึ้นการขอโอดีขอสินเชื่อขอธุรกิจอะไรก็ตามในส่วนของการเงินทำธุรกรรมทางการเงินกับแบงก์ธนาคารสำเร็จสมบูรณ์มีคนช่วยเหลือเกื้อหนุนและที่สำคัญคุณยังได้เต็มตามที่คุณร้องขอด้วยนะครับใครอยากจะได้เงินมาเสริมธุรกิจของตัวเองขยับขยายก็สามารถได้เงินตรงนั้นอยากจะซื้อบ้านซื้อรถก็สำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์หรืออยากจะเอามาลงทุนทำอะไรสักอย่างก็เป็นไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการเงินและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคนราศีเมษเองเนี่ยวันที่16เมษายนบุญกุศลบารมีที่ถึงพร้อมสมกับที่เป็นมหาเฮงอันดับที่1จะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีเมษมีเรื่องราวของการเงินโชคลาภแวะเวียนมาถึงคนราศีเมษถามว่ามีรางวัลที่1ประดับบารมีไหมในช่วงปักนี้ต้องบอกว่ามีแน่นอนครับแล้วคนราศีเมษไม่ได้ถูกแค่ใบเดียวเป็นชุด3ใบหรือจะเป็นชุด2ใบแน่นอนนะครับได้แน่ๆนะครับรับรองได้เลยว่าคนราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากรางวัลที่1 18 ล้านหรืออาจจะเป็น6ล้านหรือจะเป็น12ล้านก็ได้แน่นอนแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคนว่าทำมากทำน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆเลยคนราศีเมษรางวัลที่2 3 4 5มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ที่ผมพูดแบบนี้นั่นไม่ได้หมายถึงว่าให้เราเนี่ยต้องมาหลงงมงายกับสิ่งนี้เพียงแค่ว่าตามดวงชะตาบริบูรณ์สมบูรณ์อย่างนั้นจริงๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะต้องประกอบกันด้วยหลายๆอย่างก็คือไม่ว่าจะเป็นดาวคู่มิตรไม่ว่าจะเป็นวันที่เวลาและสถานที่อันนี้ต้องบอกว่าสำคัญนะครับคนราศีเมษเรื่องราวของการเงินหากแม้นทำธุรกรรมทางการเงินอาจจะล่าช้าไปบ้างแต่คุณก็ได้เงินตามที่คุณต้องการแล้วได้เต็มตามจำนวนด้วยนะครับได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาใครที่กำลังรอขายที่ขายทางคนราศีเมษมีเกณฑ์ขายได้สำเร็จสมบูรณ์ดังที่ต้องการคนราศีเมษหากแม้นอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อขอเงินมาต่อเติมบ้านหรือว่ามาทำลงทุนธุรกิจในช่วงปักนี้คุณทำได้สำเร็จรวมถึงคนราศีเมษบางคนบางกลุ่มมีดวงที่จะได้รับโชครางวัลที่1 2ใบ3ใบตามกำลังบุญที่เราทำมาเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับทิศนำโชคดาวคู่มิตรเลขนำโชควันที่เวลาสถานที่เดี๋ยวเราไปว่ากันครับหลังจากที่การเงินโดดเด่นแบบนี้แล้วดูซิว่าคนราศีเมษเนี่ยดาวคู่มิตรเป็นแบบไหนอย่างไรทิศนำโชคเมื่อสักครู่ผมบอกไปแล้วก็คือทิศตะวันตกกับทิศตะวันออก2ทิศนะครับสำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นคนเดียวก็คือผู้หญิงผิวขาวท้วมอายุ40ปีขึ้นนะครับอันนี้ซื้อได้ทั้งขาจรแล้วก็แผงประจำแต่ถ้าเป็นขาจรเนี่ยจะมาจากทางทิศตะวันออกจำไว้นะครับถ้าเป็นขาจรเนี่ยจะมาจากทางทิศตะวันออกทิศเดียวแต่ถ้าเป็นแผงประจำได้ทั้งทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะครับแล้วก็เน้นเวลาสถานที่แล้วก็วันที่เป็นสำคัญด้วยจึงจะส่งผลดลบันดาลให้เรื่องราวโชคลาภการเงินสมบูรณ์บริบูรณ์ตามที่เราต้องการสำหรับเลขนำโชคของคนราศีเมษนอกเหนือจากความฝันอันเป็นมงคลแล้วคนราศีเมษยังมีเลขนำโชคดังนี้ก็คือ1 2 3 4 และ9นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ตัว วันที่ที่เป็นมงคลก็คือวันที่9วันที่13วันที่14และวันที่16ครับสำหรับเวลา 9:19 น. 15:19 น.และ 19:19 น.สถานที่อันเป็นมงคลเวลาจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของมหาเฮงอันดับที่1คือในวัดเก่าๆโบราณสถานต่างๆที่เราไปทำบุญหรือไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดวัดทั้งหมดที่ผมเอ่ยมาเนี่ยก็สามารถเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันหน้าธนาคารหน้าโรงพยาบาลและอีกที่หนึ่งก็คือเวลาที่เราเดินทางไปทำงานแล้วเผอิญมีคนที่เป็นดาวคู่มิตรแบบนี้จรมาจากทางทิศตะวันออกเราสามารถเสี่ยงโชคกับเขาได้เลยนะครับเหล่านี้จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนราศีเมษประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่16เมษายน2566นี้นะครับเหล่านี้เป็นดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษมหาเฮงอันดับที่1ประจำวันที่16เมษายนกับผมหมอกฤษณ์Surely ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาของตัวเองแบบชัดเจนตัวต่อตัวผมติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเอาละครับกับราศีเมษมหาเฮงอันดับที่1ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับราศีถัดไปแล้วเนี่ยน่าจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับบ่อยๆแล้วล่ะเพราะว่าเรื่องของการงานก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางลงตัวแล้วนะครับเอาละครับกับราศีเมษกับผมหมอกฤษณ์Surely ลากันไปแล้วแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ